ลงซาซาตกใกล้ๆ ได้หลายๆ เพชรแสนแก้ว บวกบิ๊กคนดีขอให้เงินจงโชคดี
สามสองหนึ่งไปเป็นได้ยังรอนไปหนาครับแท้
กับกันเคยที่ว่าลมอยู่พอประมาณนะครับ
พอต้องเบียดต้องทิ้ง
พี่น้อง ครับพี่น้องครับสนใจครับตัวเลขน้ำโอ้ต้องไปติดอย่างไรครับ โยกหาหมองรับหมองนอนแล้ว
อ่ะปากไว้ที่เบาและหมานครับ เพชรแสนแก้ว
จังหวัดสุดท้ายหนึ่งตัวกับขึ้นด้านขวา
บิ๊กคนดี
บอกระวังหางเสียงดัง
ฮะเสียงว่างหางไหม
ผมไฟหัวไฟเปิดหน่อยท่านหมุนรอบจัดๆนะครับ
เออ มันสิดีไปเรื่อยดอก
คือว่าแนวนั้น คือว่าแนวนั้น
ความรักกับลุงบังไฟก็ขึ้น
โอ้ ดูกันไปก่อนครับ
ว่าบ่เป็นละของแนวนี้มันแข่งกันบ่ได้นะครับ
ดูกัน
โลกวาสนาไผมัน
ดูกันไปก่อน
กับ
ดูกันไปก่อน
กับของใหญ่มันสีดีไปเรื่อยนะครับของใหญ่สีดีไปเรื่อย เออ
เป็นเพียงตกว่า ตอนนี้สามร้อยผ่านไป
นั่น
จากหาว่าอีกหาสิบหกสิบนี้เบิ้งกันไป เบิ้งกันไป ด้านขวาของฐานจุดนะครับ จากคนไหนนั้น
อ่ะเบิ่งกันไปครับ
นะครับ หัวฐานหัวฐาน หัวฐานครับ
ให้ผี
หัวฐาน
ให้ผีนี่ไหนเนี่ยผู้ใดจะได้ปากแดงเนี่ยเด้อผีไผ่ให้ผีผีไผ่ให้ผีสามสิบพันไป
นี่ครับพี่น้อง
เออบ่เสียก็เฮาดอกซุปเปอร์เฮงแปดๆก็เสีย
เอ้ยลูกพี่
เอาดีใจดีใจผมกลับไป
หกสิบมาแล้วตามมาหนึ่งสามหกห้าครับผม
สามร้อยหกสิบห้า.